สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War 3นั่นเองนะครับตัวทดสอบเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะไป test ตัวละครที่มีชื่อว่า king sarek กันนะครับผม นี่ king sarek ของเรานะครับท่านพระราชาตัวฮานั่นเอง พระราชาเนี่ยตอนแรกพี่อาร์มว่าเป็น unit ที่น่าจะดีนะ เพราะว่าโจมตีนะ50เลยนะ แล้วก็เลือด750นะครับก็คืออึดกว่าอาเทยอสนะอาเทยอสนี่แค่600แล้วก็ใช้เวลาสร้าง 1 นาทีครับก็คือ 60 วินาทีนั่นเองแล้วก็ใช้ทอง 400 คริสตัล 400 นะครับผมแต่ข้อเสียก็คือถ้าพระราชาตายเราแพ้ทันทีนะครับประมาณนี้ห้ามไม่ท่านตายเด็ดขาดห้ามเปรี้ยวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่อาร์มจะใส่ อะไรลงไปดีเดี๋ยวนะเวทพี่อาร์มเอาเป็น Projectile Barrier นะครับผมก็คือเวลาเขายิงธนูมาเราจะกันธนูนั่นเองแล้วก็พี่อาร์มก็ใส่ Enchantment เป็น Summoning Staff ด้วยนะก็คือถ้าไล่เวทปุ๊บผีผุดมันจะเกิดนะครับแล้วถ้าเกิด unit เขาตายเนี่ยเดี๋ยวพี่อาร์มก็จะใส่ไอ้นี่ไปด้วยนะก็เป็น Rune of Reanimation นะครับผมถ้าฝั่งเขาตายจะกลายเป็นผีเดินนั่นเองนะด้วยความที่ king sarek เนี่ยถ้าเกิดตายเนี่ยเราจะแพ้เพราะฉะนั้นคนยักษ์เอาออกครับเราจะเปลี่ยนไปใช้เป็นเมอริกแทนเอาเมอริกมาคอย heal พระราชานั่นเองส่วนที่เหลือก็เป็นผีเดินแล้วก็ผีปาพิษนะครับผมแล้วก็เป็นเมอริกเลยเนาะเฮ้ยไม่ได้ดิถ้าเอาเป็นเมอริกเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้อัปเกรด Control Whip ได้นะครับก็คือ Control Whip เนี่ยถ้าโจมตีเนี่ยมันจะโจมตีแรงขึ้น 50% แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น 10% นะครับเพราะฉะนั้นเมอริกอย่าเพิ่งเอามาเลยเอาพระราชาเรามันเป็นการ test เนาะก็เอาพระราชาบวก Control Whip ดีกว่าเนาะโอเคประมาณนี้ เราก็จะไปเล่นกันที่ด่าน Glass Hill เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันสว่างดีเนาะเนี่ย unit สู้รบมีกันแค่เนี้ย3ตัวคนเก็บแร่1ประมาณนี้ลุยเลย เจอกับ Necromancer ครับผม Necromancer นี่ใช้ Chaos นะมาถึงแล้วก็สั่ง คนเก็บแร่ให้เก็บคริสตัลก่อนครับแล้วก็ สร้างผีเดินออกมา4ตัวนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นสไตล์การเล่นของพี่อาร์มนะครับที่มาถึงเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเล่นเป็นฝั่งซอมบี้เนี่ยก็ต้องเอาผีเดินออกมาค้ำไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งผีปาพิษมาแบบนี้นะครับแล้วเราไปยึดป้อมกลางเนาะ ผีเดินเนี่ยมันสร้างเร็วเพราะฉะนั้นเราต้องรีบสร้างก่อนนะครับมีเยอะไว้ก่อนก็ดีแต่ด้วยความที่มันเดินช้าเนี่ยมันก็จะโดนเขาเก็บง่ายๆเหมือนกันเอาละทุกครั้งที่เราร่ายเวทเราจะได้ผีผุดขึ้นมา1ตัวนะครับเราไม่สามารถ control ได้เขาจะไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามเองแล้วก็เวลาที่ unit เขาตายนะครับ เราก็จะได้ผีเดินมา1ตัวเช่นกันและตอนนี้นะครับพี่ยามก็ต้องพยายามเก็บคริสตัลให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะร่ายเวทได้บ่อยๆนั่นเองนะ เวทก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับและยิ่ง unit เรามีน้อยๆด้วยนะ มันก็ยิ่งสำคัญมากขึ้นเอ๊ะฝั่งเขาไม่ออกมาเลยครับเขารออะไรอยู่ครับ มาแล้วครับผมโจมตีเด้ นี่ต้องอย่างนี้ครับ โอ้โหตีกันโชชาโชชา ฆ่ามันนั่นแหละเยี่ยม ไล่เวทมาเลยครับผมเรากลัวอะไรครับ Projectile Barrier ครับผมเขาจะไม่สามารถโจมตีนะครับทะลุเข้ามาใน barrier เราได้ เฉพาะ unit สายเล้งนะครับเขาจะโจมตีเข้ามาไม่ได้ แต่ถ้าเป็น unit ระยะประชิดเนี่ยก็ตีได้ตามปกติ โอ้โห เหมือนเราจะไม่ไหวฮะ กลับเข้าบ้านก่อนครับ กลับยาวครับผม เฮ้ย เรามี 2 ตัวละ attack เลยโจมตีเลย เดี๋ยวเราก็ไล่ Control Whip อีก ไม่ใช่ Control Whip Projectile Barrier อีกนะครับผม ก็จะสามารถกันเขาได้ระดับหนึ่ง โอ้กันเขาไม่ได้ฮะ กลับบ้านเลยแล้วกัน ผีเดินอยู่บ้านเราก็มีพอสมควรเหมือนกัน อ่ะ สู้ครับผม ไปกลาง barrier ครับ ทุกครั้งที่ไล่เวทนะครับ เราก็จะได้ unit ผีผุดนะครับ ออกมาช่วยเราสู้ด้วย เพราะฉะนั้นไล่เวทบ่อยๆ คือดี จริงๆ น่าจะเอาเวทมาสัก 3-4 เวท อันนั้นก็จะโหดไป โหฝั่งเขานี่ก็เรียกผีเดินออกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ อ่ะเรียกเข้ามาแล้วกันเราก็โจมตีไปครับ เบ๊ะๆเข้าไปครับ นั่นแหละ ทางฝั่งเรานี่ก็ไล่เวท Projectile Barrier อยู่บ่อยๆนะครับ เราจะได้ผีผุดเพิ่มมา1คน ซึ่งก็ถือว่าโอเค โอเค เยี่ยม โอ้ของเขาก็สู้ดูเดือดเหมือนกันนะเนี่ย เขาก็ไม่ยอมเรา เราก็ไม่ยอมเขานะครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันสงครามมันเลยเกิดไง ถ้ายอมกันซะก็จบเรื่องนะ ไล่เวทครับ อย่าให้เขาโจมตีเราได้ง่ายๆครับ Projectile Barrier นั่นเอง เบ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 เรียบร้อย กลับเข้าบ้านครับ กลับเข้าป้อมกลาง ทีนี้ king sarek ต้องมาแล้วล่ะ คราวนี้นะครับ พร้อมกับเวท Control Whip นั่นเอง king sarek มาแล้วครับผม น่าจะเดินมาพร้อมกับผีพิษ นั่นไงเดินมาเป็นเพื่อนกันเลย คือเป็นพระราชาฝั่งออเดอร์ แต่มาอยู่ กับฝั่ง Chaos มันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับผม แต่เดี๋ยวเราจะใช้พระราชา king sarek คนนี้เนี่ยในการ test นะครับ ดูซิว่าท่านจะเถื่อนขนาดไหนนะ ปกติพระราชาตี 50 นะครับ ถ้าเกิดตีแรงขึ้นอีก 50% ก็คือบวกอีก 25 ก็จะเป็น 75 นะครับ ก็จะเถื่อน ตีเบเอาไม่โดนโห นั่นแหละ โอ้โห ทีเดียวตาย ตีผีนู่น โอ้โห ทีเดียวตาย เยโด ชึกอันนี้ไอผีปลาพิษนี่มันก็จะโหดหน่อย มันจะโหดหน่อยครับ ตาย ตาย โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโห ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เดี๋ยว กลางเวทนิดนึงครับ เราน่าจะชนะแล้วมั้ง เดี๋ยวลองบุกดูนะว่าจะเป็นยังไง คือ พระราชาเราถ้าตายเนี่ย เราคือแพ้นะครับ เป็น unit ที่ใช้โหยุ่งยากเหมือนกันนะ เฮ้ย แล้วเราติดพิษเรื่อยๆนี่นะ อ๋อ โดนพิษจากผีปลาพิษนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ ต้องรีบลุยแล้วครับ ไม่งั้นเราจะแพ้นะครับเนี่ย เพราะว่า พลังเราลดลงเรื่อยๆนะ กลับบ้านกันเลยทีเดียว กลางเวทครับผม กลางวงเวท ตี ตี พระราชาอยู่ไหนเนี่ย โห เลือดเหลือแค่ครึ่งเดียว อันนี้ก็ตีกันเละเทะเลยครับผม ตายกันให้หมด พระราชาไปข้างหลังครับ ตี ทีเดียวตาย ตี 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 นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค เยี่ยม ประมาณนี้ ใช้ได้ครับ king sarek นะ ไม่ธรรมดา ทีนี้ถ้าพี่อาร์มจะเสริมประสิทธิภาพของ king sarek เนี่ยก็ต้องเอาเวทที่มันแบบนี่ไง Rage ครับผม แกนนำ skill แกนนำครับ แล้วก็เพื่อให้ตายยากขึ้น เราก็เอา Mass Heal มาซะแบบนี้ เราก็จะมีเวท 3 อันเลยนะครับ Control Whip จำเป็นไหมยังจำเป็นอยู่ไหม โจมตีแรงขึ้นไม่จำเป็นหรอกเพราะพระราชาโจมตีเร็วอยู่แล้ว Enchantment เอาเป็นดูดเลือดครับผมตื้อนี่เอาให้พระราชาตายยากๆเลย แล้วก็ unit นี่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ เห็นพระราชาไปยืนอยู่กับซอมบี้แล้วมันแปลกๆ เป็นพระราชาของออเดอร์ใช่ไหมซอสว่าไป แล้วก็ unit ยิงไกลก็เอาเป็น นักธนูโอเค ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยผมกองทัพพี่อาร์มก็จะเล็กๆประมาณนี้เดี๋ยวไปเล่นด่าน Seaside นะครับโอเคลุย เจอกับ Vortex Chaos นะครับผมโอเคไม่เป็นไรจะอะไรก็ได้ เดี๋ยวเราใช้นักดาบออกมาก่อน แล้วก็คนเก็บแร่2นะครับ Vortex Chaos เนี่ยก็จะเป็นกองทัพที่เน้นใช้สายฟ้าเป็นหลักนะแล้วก็ unit ระยะไกลของเขาคือ Eclipser นะครับซึ่งนั่นโหดเขาโหดก็เถื่อนมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้นักธนูค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวขึ้นนักธนูให้ได้ครับ ขึ้นนักธนูให้ได้ก่อน ผีเดินนี่เราไม่ใส่ใจ เราจะไปเอาคนเก็บแร่ครับ โอ้โห คนเก็บแร่เขาก็สู้เราเหมือนกัน โอ้ Eclipser เข้ามาแล้วอ่ะ ถอยก่อนดีกว่า Eclipser เขาก็เล็งเราอยู่นั่นแหละ ไม่โดน โดนยาก โอ้โห เต็มหน้า เต็มหน้าเต็มตา จะบอกว่าโดนยาก Eclipser พวกยิงยัดหน้าเลย เดี๋ยวผมถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอเค Vortex ไม่ใช่ Barrier ครับผม Projectile Barrier โอ้โห สายฟ้าโหด กลับบ้านก่อนครับ กลับบ้านก่อน เฮ้ย ไม่กลับก็ได้นี่หว่า สู้เลย เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเราใช้ Mass Heal นะครับ ในการ heal unit ของเรา ไม่น่าตายหรอกมั้ง เรามีดูดเลือดด้วยนะครับ ตายยากอยู่ใช้ได้ บุกเลย บุกเลย เรามีเวท Projectile Barrier ด้วย แถมเราดูดเลือดได้อีก นิดหน่อย เอาคนเก็บแร่เขาตายลงไปบ้างก็ดีเหมือนกัน นั่นแหละ นอกจากจะตายแล้วเรายังได้ฮิวเลือดด้วย โอ้โห สุดยอด อย่าสร้างเร็วเกินไปครับ เพราะเรามาเพื่อ test king sarek โอเค ให้มันเหลือแค่นั้นพอมั้ง ให้เขาได้มี unit ออกมาสู้เราบ้างนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับพี่ยามอาจจะไอ้นี่นะ อาจจะลอง ถ้าเป็นไปได้นะ อาจจะลองให้พระราชาโดนฆ่านะครับ ก็จะได้ดูกันนะครับว่าที่เขาเขียนไว้นะครับ ตอนเลือก unit เนี่ยว่าถ้าพระราชาตายเนี่ย เราจะแพ้ได้เป็นจริงหรือเปล่าเนาะ unit เรานี่เรียกได้ว่าเป็นต่อมากนะ แต่เราจะมาดูกันว่าถ้าพระราชาตายจะเกิดอะไรขึ้น เอาละ มีคนยิงยัดหน้าพระราชาเราแล้วครับ เขาไม่เอา unit ออกมาสู้แล้วนะ เขาถอดแล้วนะครับ เขาถอดใจแล้ว ใส่ skill แกนนำเดินเข้าไปเลยครับ กาง barrier โชว์ด้วยเห็นไหมถ้ากาง barrier โชว์นี่เขาจะยิงไม่ทะลุนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่อาร์มจะดูว่าถ้าพระราชาตายจะเป็นยังไงเนาะมาลอง test กันดูดีกว่าเนาะ เราก็ได้เห็นศักยภาพพระราชาแล้วนะ ดูพระราชาตีป้อมครับทีละ50 50อย่างเถื่อน แต่เลือดพระราชานี่750นะ ถ้าเราโดนโจมตีอย่างนี้ไปเรื่อยพระราชาก็เจ็บเหมือนกันนะครับอ่ะดูซิพระราชาถ้าตายเนี่ยเราจะแพ้จริงไหมนะครับแต่เชื่อว่าจริงแหละไม่งั้นเขาจะเขียนไว้ทำไมใช่ไหม โอเคตีป้อมไปโอเคปล่อยไว้แค่นี้แล้วดูซิพระราชาจะเป็นยังไงครับ พลังเหลืออีกนิดนึงแล้วครับผม ตายยังเนี่ยใกล้ละใกล้ละ โอ้จริงจริงจริงอันนี้จริงอันนี้จริง โอเคครับโอเคครับถ้าพระราชาตายเนี่ยเราจะแพ้ทันทีนะครับผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคราวนี้เล่นดีๆละเล่นดีๆละคราวนี้จะถล่มเละแล้วนะครับเจอกับ Blazing King ครับผมก็เป็นกองทัพที่ใช้ไฟเนาะไอ้เมื่อกี้นั้นเล่นเล่นๆนะเราทำ test นะครับ test skill พระราชาว่าถ้าพระราชาตายเนี่ยจะแพ้จริงไหมก็จริงนะอย่างนี้เขาว่า ทีนี้เดี๋ยวเราเอาจริงละ ชนะได้ก็ชนะเลยครับ ไม่รอ ยึดป้อมกลางเสร็จตรงนี้ เราไปลุยเลยครับ เขามีนักธนูมาแล้วครับผมเร็วเหลือเกิน สร้างไวมากเลยโอ้โหนักธนู2ครับไม่ใช่แค่1แต่ถึง2อ๋อไอ้นี่เขาเข้าฐานคนหนึ่งนี่นะเมื่อกี้นี้โอเคครับแต่เรามีนักธนู3นะ เนี่ยกำลังสร้างคนที่3ละ ฝั่งเขาก็ไม่บุมบามบุกเข้ามานะโอเคเราก็เก็บทองเก็บคริสตัลไป รอจนกว่าเราจะได้เวท projectile barrier เราถึงจะบุกนะครับแต่จริงๆนี่บุกเข้าไปนี่ก็โอเคอยู่นะก็ไม่น่าแพ้ป่ะขี้เกียจรอแฮะ ลุยเลยครับผม ไม่รอวงรอเวทอะไรแล้วครับ ไม่รอแล้วตีเอาโอ้โหตายไปเลยทีเดียวผมไม่รอเวท รอสักหน่อยก็ไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ เสริมนักธนูมาอีกคนนึงครับนักธนูเราก็จะมี5คนฝั่งเขามีอะไรกันบ้างครับฝั่งเขาโอ้ยฝั่งเขาไม่มีใครเลย เขาไม่ตั้งรับแล้วนี่ ไม่เอาสิยังไม่ทันไรเลยจะยอมแพ้ได้ไงครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สร้าง unit มาตั้งรับบ้างแต่เขาไม่เอาคนเก็บแร่มาเก็บแร่เลยนะแปลกเหมือนกัน เขาคงจะมองว่าเอ้ยสู้ไม่ได้แล้วจะ ยอมหรือเปล่าครับ โอ้ยอมง่ายไปไหมอ่ะไม่หนุกเลย เป็นคอมหรือเป็นคนเนี่ยมันยอมง่ายแท้ ก็ต้องอย่างนั้นในเมื่อเขายอมแล้วเราก็จบเลยแล้วกันเนาะ ไม่หนุกละโอ้ไม่บุกเลยจริงๆเขาก็บุกมาแหละแต่ว่าเขาบุกมาแล้วเขาแพ้ <laughs> มันก็เลยดูเหมือนว่าเขาไม่บุกจริงๆเขาก็บุกแหละ จบ ใส่ skill แกนนำเข้าไปครับ ใส่ barrier เข้าไปครับ projectile barrier นะอันนี้ก็คือจบเร็วเลยเนี่ยเล่นกับคอม เร็วมากถ้าเล่นกับคนนี้ไม่ได้จบเร็วอย่างนี้หรอก เราน่าจะไม่ง่ายครับไม่ง่ายไม่ง่าย ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยผมประมาณนี้ประมาณนี้แล้วนี่ก็คือ King Sarek นั่นเองนะครับผม unit ระดับ General นะครับผมระดับแม่ทัพเลยทีเดียวก็เป็น unit ที่จัดว่าดีนะครับเก่งมากเลยแหละแต่เสียอย่างเดียวคือถ้าเกิดเขาตายเนี่ยเราแพ้นะแล้วผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War 3 ต้องขอตัวลาไปเวงนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม